การมนุษย์ ลงพิษหู ทั้งพิษหูกะเขาเราก็เรียกแล้วไปห้องหมอท่านแน่
ท้องฝ่าลายแท้ ลายเห็ดบดได้แต่เก่าเลยเนาะเฮ้ย
ไประหว่างไอ้นุ่นไป
ล่ะ กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเรามาอยู่ทางในและต่างประเทศดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้อง
เนี่ยปอกถิ่มมาแล้ว ถิ่มมันเห็นยังนะ
เพิ่งมาแต่ครับสองสาวแต่โรงเรียนให้พี่น้องเอ้ย
เธอกินเปล่า
ป้าน่ะ โอ้โหเปียกแล้วก็ถิ่ม
เธอไม่กินเธอจะปอกทิ้งอย่างนั้นนะคะ
เพราะฉันมันปอกเนาะ
เธอ
มันคักเนาะ
นี่
ค่ะเธอจะเล่นของป้าสิเธอ ไม่เอานะเธอ
เธอปอกผักบ่
จะบอกขักกัน
เออมันคักบ่ลูก เออปอกแล้วก็บ่กิน
โอ้เบ ล เบลเรียนใช้ละ
ใช่
หนักไปเลย
เบลเรียนใช้ละ
ของเด้มึงเด้
เจ้าบ่ไปบ่เจ้าบ่เด็ดบ่
มันหนีบตีนนะลูก
ฮะ
ชวนเอาลงไหมลูก
มื้อนี้จะคือมอมกี่ได้มื้อนี้
ไม่ใช่เบล
นานนานยี่นี่บอกอยู่
รักลูกมากกันรับเลย ลูกขึ้นมาหาหลาน
ไม่ใช่เบล
ครับ
พี่
ไม่ใช่เบล
เพื่อนบอกปิด
เอาเปิดประตูได้แล้วน้องสิรักไปเนาะ
ไม่ใช่เบล
อันนี้ไป
โอ้ โอ้
เอาแม่จะไปเอาให้นุ่นกัน
เบล โอ้เบลคือนั่นนะ
ดูดูตาดูตาเธอสิ
มึงมึงหายชามึงให้ตาหะนะ
ทำไมตาเธอเป็นอย่างนี้ ใช่ลูกหันหน้ามาหันหน้ามา
เย่เย่
เบิ่งความงามอยู่ค่ะ เบิ่งกัน
เปลี่ยนเลยนะ
โอ้เบิ่งกัน
ถือมาชื่อได้พระเห็ดนี่นะ
จังแล้ว ไอ้ ผู้ได้ผู้ลงหายได้นะผู้นะ มันก็ได้สื่อสั่งกระแบงสมในลงหายอ่ะ อ๋ออันนี้ก็เดือก้อนเดียวแล้วก็มากินเบิดเนาะ เอา แม่สมได้หายแล้ว เอาน้องไปให้แม่เฒ่าให้พี่น้องซื้อปูให้เพิ่น จะว่าเพิ่นซื้อได้มาจากเสาเลยฮะซื้อไม่เพิ่นอีกก่อน หมักศพ โลละเศร้าหาพันให้พี่น้อง โลละเศร้าเศร้าหาพันกีบ ว่ามีได้จังได คน ไม่ ฮะ อาโตกับประเด็นน้ำเอื้อยติน่ะลูก เนาะเอื้อยมาเด็ดน้ำตกกับประเด็นน้ำเอื้อยแล้ว เอ้ยเบลเด่นดินชายบ่ได้ดอกเอ้ยเบลดินดินชายตุ่มขึ้นรถ เจ้าบ่ได้มีตุ่มบ่เจ้านะ อ่ะ เอ้ยเบลเด่นนะดินชายตุ่มใสขึ้นมาได้เอ้ยเบลค่ะ แม่นั่นน่ะหอย หอยดิ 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 โอ้ยเหรอ เห็นบ่ นี่นี่นี่หอยดิอยู่นี่นี่นี่ นี่หอยดิ นี่นี่นี่หอยดินี่ ฮะ เด้หอยดิด้วย เห็นบ่ เออ ผมกระเด็นอยู่ก่อน ฮะ
มามี
มามี่ เออ อ้าวยังตอดหนักนะ ยังตอดหนักนะกองหักกันแล้ว อ้าวเนาะ เออ หอย หอยดิ หอยดิได้เลยแท้ เจ้าจะห้องเจ้าจะว่าพอเจ้าได้ยินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเจ้าจะคิดใจของแม่เจ้าพูด หอย ลงไปหาไอ้นุ่นก่อนเถอะ ป้าลงไปหาไอ้นุ่น ฮะ ก็บอกตอนนั้น เนาะ เออไปหาไอ้นุ่นก่อนเถอะ เออจะชิมโทรบอกไอ้นุ่นแล้วเนาะ ไปไอ้นุ่นเผาเครื่องแล้วนี่ละไอ้ นุ่นปิดห้านอีกแล้ว อืม
เดี๋ยววันนี้กินไปแซ่บเดี๋ยวโทรหากัน ไปแต่กระเทาค่ะ
อ่ะ ไปใช้ลูกนะ
สบายดีเด้อ
ป้าลงไปหาไอ้นุ่นได้ลูก
น่ะไม่นุ่นที่เราขึ้นมาได้
ไปขอฟังหรอกป้าเอ้ย ไปเถอะอ่ะไปเบ่ทัน
น่ะพี่บอก
ไปอืม อืมเชียว
งาน
ไปฉันลูกไป ไป
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นได้ไปได้ไปนี่ลูก
ไปไปไป ไป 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 ไป
ไปไป ไปแลน อาใส่เกิบนะ
มันจะพากระตกนี่แหละ
ดิดิมานั่งข้างหน้าให้ดินะ ป้าคอยแลนเดี๋ยวโปตามปากหรอก พี่มานั่งข้างหน้าให้อยู่นะลูก
มี
อยู่มาทางหน้าให้ลูก
มอง
บ่จะได้จ้าน้องบ่ได้ดอกลูก ไปขึ้นมาก็ไอ้นุ่นอุ้มเอา ไปแล้วรถจะมาเหยียบบ่
ไปเอามา
ไปเอานั่นนะเวลอันกระเป๋านั่นรถสาวแล้วลูกมาให้น้องเหยียบนะคะ
เฮ้
ระวังตกเลยเด้อ
มาใช่กันยาเดี๋ยวไปแล้วก็ขึ้นมาได้อล่ะ
ตาเจ้าจะไปสีได้เด้อหรือว่าจะบ่แดงฮิปบ่ได้ได้เลยมื่นบ่ได้อีกหน่อยเลย
คันคันดิ
เนี่ยเจ้าจะไปสีเด้อนี่
คันแหงดิ
หมดครบตา
เอาเติบให้ได้เลยพี่น้องเอ้ยเติบ
เจ้าสิถือเห็นอย่างดี
ที่ไปน้ำเห็นหยังเนาะตาย
เอาข่าวได้บ่ลูก ข่าวได้บ่ รถชาวสิกว้างกับรถเฮาจ้ะบ่
อืม
ได้ด่ะ
ได้แล้ว ดู เอาเบิ่งเบิ่งตั้งขึ้นสิได้ลูกเบิ่งเบิ่งแม่สิเฮ็ดมา อืม เอา
ไป
อยาก
ไป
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 เราต้องเอาเกิบนี่ มาออกพยาเลย
พอเอาก็อย่าไป ไปหามาลูก ตัวหาเป็นครูตัวเริ่ม
โอ้ยหนอ เจ้าบ่ได้ย่างนะลูก เกือบจะไว้ใช้เกือบนะ
งานผลลูก
โอ้ผู้บ่เห็นบ่อยู่ผู้เกือบอยู่ดีบ่ผู้เกือบไผกลับมาแล้วลูกมาใส่ด้วย โมเมนต์บ่อีกเลยติ
เดินมาอีก
ทานได้สอบเท่าได้เหรอ
ดอกอยู่บนเต้าไปนะจ๊ะ
เฮ้ย ข่อยเห็นเพิ่นถามซื้ออยู่สี่สิบห้าเพิ่นได้ สอบอันโตปูนน่ะสี่สิบห้าตอนนี้น่ะสิสี่สิบ
เกิบนี่นี่
ซื้อลูกชิ้น บ่ซื้อก็ยาลูกมากินกระปุ่นนี่
เอาเอาเร็ว
บ่บ่ได้ลูกละมื้อนี้ซื้อหลายแล้ว งดก่อนมื้อนี้น่ะ
โอ้ยากอันนี้
วิ่งชี้อันเด้อ
เธอ
บ้าวิ่
เธอว่าอย่างก็เธอว่าอย่างก็ จับดีๆเด้อพี่เบล อ่า
เดี๋ยวเฮียเด้อ
วิ่งไป
ยิดีบ่ไปกันยา มา
อืม
ลงมา
อืม
น่าวคือมาอยู่มา ไปเวลลูก
กินยังน่ะ
ป้าขอจำหมักห้องได้บ้าป้า
ชอบเกิบ
แม่ว่าใจดี
บ่ตามลูกบ่ตามคนสิตามกระปุ้นผู้ไปตามกระปุ้นผู้ไป สิกินกระปุ้นได้ลูกล่ะ สิกินห่อกระปุ้นได้ลูก
ไปพาไปเลย อืมอยากกินลูกชิ้น
ไปละ เบิ่งเด้อมีหยังอยู่บ่หามากินบ่ สิเมื่อเว้น
ของแท้กี่กี่เยอะ
สิเมื่อเว้นบ่ได้เมื่อแล้วมันนี่กะไร
ป้าแท้
ปัดเทือนได้ครึ่งหนึ่งมาเนี่ยยังครึ่งข้างล่างบัด
เขาก็ว่าเกียร์บ่ได้
เดี๋ยวบ่ได้
ป้าใช่
ยังข้างล่างบัด ปัดกวดข้างล่างบัดปัดกวดเทิงแล้วก็ปัดข้างล่างโอ้ยไม่ ด่านเรียบร้อย ไอ้น้ำจิ้มมันสาไอ้ป่าเห็ดมาแล้วบ่
ติดไหมลูกน่ะ ลืมบ่แม่นอันนั้น
ฮะ
อัน มันมีปลาปีบ่มันมาข้ามเลย
บ่ไม่มีอย่างเลย
อันน้ำมันปู
อืม น้ำมันปู เออน้ำมันปูแดงปูแดงน้ำลาวมีแต่ เราไม่ได้ขึ้นมาบ่
มาแล้ว กับข้าว
ว้าวไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ต้มไข่ โอ้คือสีหนาวๆเนาะสีหนาวๆเลยเนี่ยสิเป็นไข่จ้ะ
ไม่ฉีดหนาวหนาวดีแหละ
คือสีปวดๆกระตุกกระโตใช่หรอ เป็นไข่เป็นหนาวแน่ๆเลย
แล้ว กดไปก่อนยังกี่ฝุ่น
ใช่นั่นน่ะ
หืม
น้ำมันน้ำมันมันน่ะ
ตู้เย็นไหม
หอมเตือดเตือดแท้ เออ
ว่า
ว้า
อาจะว่า
ว ขวดทั่ว
นอนปูให้มันใช่
วันนี้เราสิพากันเฮ็ดกระปุ้นกินให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแจ่วหวานพันกระปุ้น พันใส่ผัก
ทั่วไปตามเบิดแหละ
แล้วแต่แล้วเนาะ
ลายอยู่หรอกดันดันถอกน้ำแต่ว่า หัวมันหอมจักหน่อยกันเด้อ
โอ้ เจ้าลงไปเจ้าไม่ได้ลงไปอย่างเราเจ้าลงไปเอาอย่างอันนี้โมโมสิกินข้าวปุ้นลูก
โอ้อยากกินอันน
เอาไว้กินเฮือนชาติตัวนี้น่ะกิน
ี้
มื้อเลิกกินอยู่เฮือนลูกมื้อเลิกกินอยู่เฮือน
ข้าวปุ้นก่อน เบิดแล้วของข่อยนะมาแน่ เบิดท่านี้ห่อเดียวใช่
คนมาถามจื้อกับเบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วเบิดท่านี้แหละ ใช่ครับอะไรขาวห่านเลยนะ บ่เอาหนึ่งก็เอาหนึ่ง เอาหวานพอบ่
นะ
จับก่อนเลย หัวจะทั่วใช่ไหมวันนี้
อืม มันปูให้ไม่ใช่
อันนี้ว่าเราปูโอเคใช่ไหม หัวจะต้องการไป
แล้วเพิ่นจะมาเพิ่นเห็นอะไร โอ้ยเห็นอะไร ยันว่าเฮ็ดพิษสูตรตัว
โอ้ยอสูตรห้ารสนะ
อืม มันสูตรห้าแล้วตัวนี้นะ
อืม สูตรไผสูตรมันเนาะ เห็นบ่แม่ค้าไม่ขายเพิ่นนะสูตรไผสูตรมันได้
สูตรเข้มก็เข้มสูตร
อ่า
ข้นก็ข้นบ่
เอ้ย เฮ็ดสูตรไผสูตรมันใช่แล้ว เอาป้าสาวว่ายันมันบ่คือสูตรโต
อ่ะ
ป้าก็เลยว่าผู้ใดเฮ็ดกาสูตรไปสูตรมันแล้วอ่ะ
อันนั้นจะอีกเลยอันนี้สุดไป
ใช่ใช่ใช่ ขวดอยู่
ในสูตรมันจ้า ไม่เสียบพ่อเลยนะ
นั่นเลย
ใหม่เลยดิ <laughs> หอมแล้วหอมแล้ว
คนไหน
พอแล้ว จางอะไร เดี๋ยวสิบ่ได้กินตอน
ตามจีก็ได้น่ะถั่วยังไม่ได้เบิด
ไม่ได้ใส่กระเทียมหรอ
ใส่อยู่
ซอยผักหอมผักบัวลงไปบายเสิร์ฟได้
เออพวงหอมไปชื่อเนาะ
มีอยู่มีอยู่
ไป
เมื่อไหร่ขึ้นมากเหรอรู้ว่าเธอขึ้นมาที่สามเธอเป็นนะ
เสิร์ฟ เออเออ
เอาให้มันปลูกคนละเหงาเลยทาทาไม่เปลี่ยนหายแล้ว
อันนี้ อันนี้ท่านปลูกอยู่
ตาไม่ดีแล้ว
โอ้ยขอยขึ้นหนาวแท้นุ่นเจ้าบ่หนาวบ่ เออสร้างเป็นเนาะ
หนาวเหรอ
เออ หนาวเนื้อขึ้นเนื้อขึ้นเป็นวดบดอยู่นี่
บอกไป
อ่ะก็ยัง
มันหนาวแน่น่ะหนาวคนละอย่างนะจ๊ะกัน
อ่ะก็ยังบอกว่าสิเป็นไข้ <laughs> ปวดเนื้อปวดโตอยู่เลยเลย
ไปกัด
โอ้
อืม
ไปไปพี่น้องรอรอกระปุ้นแล้วเรียบร้อยเนาะ
แซ่บอยู่เนาะ
มาแล้วหุ่นไปแล้วบ่ทายหูบ่ มาทานแม่ <laughs> มาแล้วมาแล้วไปกินข้าวปุ้นลูกไป
แล้วถูกกันยังไง
ฮะ
ถูกกันยัง
ถ่ายรูปกับยูดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปล้างมือเลยเด้อลูกเอ้ยไปไปล้างมือก่อนลูกไปล้างมือไปไปลูกไป
ไอ้ลูกมันพยาธิลงท้องเออ
ไปล้างมือลูกไปไปล้างมือไปโอเคผ่านทางด้านก็ไปล้างมือเด้อ
อยู่ดีล้างมือนวลได้ล้างมือให้น้องนะเด้อ
ไปไปล้างมือไปปลาเผาให้พี่น้องเอ้ย
ไปมือกันนู่นไปเอานู่นเด้อ
บอกได้มีอย่างไรมีแต่ปลาเผากับแจ่วหวานกระปุ้นพักมาเนี่ยเนาะ
ล้างมือลูกเด้อ ไปลูกไปลูกล้างมือเด้อ ไปคุณลูกทางนู้น
มาเลยมาเลยพ่อแม่พี่น้องกินข้าวปุ้น
จะไปลูกจะหาแม่
นั่งนั่งนั่งชวนงั้นลูกนั่งควงเนาะ นั่งเอียงงั้นลูกไป เออ นั่งกำลังจะบอกเอาลูก
เนาะได้ไหมนี่ใครจะหมดทุกคน
นั่งโมไม่ตั้งว่าหรอกโมเป็นแบบโมเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่งจะหมอบแล้วลูกไปเจ็บเข่าใช่ อีดี <laughs> มันมันเจ็บเข่าเลยไหมพี่น้อง นั่งจะหมอบนะ
เนื้อมันมันมันบ่อยากบาน อืม
เอาไปเอาจานไปลูกไปในแม่กอยใส่ให้ไปลูกไปตักกินไป จานเด้อเด้อ
เบิ่งในเบิ่งในตาแต่เบิ่งในตาแต่ละ
เอาจานไว้ให้น้องมึง เอาเรื่องออกมาไม่เปลวเลยจะลูกไปเลย
ดีเอ้ย ดีนะลูก ดีเอ้ยมาแม่แก้เสียมา แก้เสียว่า เตอกินนมบานเอิ้นบ่เฮ้อเฮ้อเฮ้อบ่ถูนี่
เน่ไปสิ
อุ้ยห้ามเขา
เออเขาตรงนี้
บอก กินนมบานเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหบ่
ไม่ใช่ได้ปะ ไม่บอก
อันนั้นแล้วมันบ่บานบ่บานบ่เป็นปากหมู่
มันบ่หวาน
เอาไม่ใช่ไม่แบบ
แค่มีแล้วเอง มันบ่หวานเลยมันเจียวหวานเลย เจียวเค็มเจียวเค็ม
เนอะ
อยากไม่กินข้าวอีกอ่ะ
ลอง
เอาปากมา
อืม
เอา
อืม เห็นแต่พุ่งโดดแล้ว อืม
ดึงเลยบอกดึงเลยบอก ค่อยไหลค่อยมันแตก
กินข้าวได้ลูก ลูก อืมจะใครจะมีให้ลูก บุญได้ขนาด
ไปใน
ตอนน้ำปู
เป็นอะไร
ใช่ใช่ใช่เป็น ให้พ่อเลยไป เอาปากไว้ก่อน ป้าป้า
บออะไรลูกเอ้ยเจ็บเจ็บเอาบ่ป่าเลยลูก
กินบ่ ไปเลยเอาตั้งออกกันเด้อ เนี่ยเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยกันเห็นไหม นี่นี่ของอีดานี่ของดาได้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 กินหมดลูก เอาน้องมาก่อนให้ฉันน้องอาปากให้ฉันเนาะ อันนี้
กินแล้วลูกเจ้านะลูกกินแล้วลูกน่ะ
อ้ำอ้ำลูกอ้ำก่อน ดีนะดีบอกว่าดีกินเบิ้งอันนั้นน่ะ
น้องสอนทางตัวนั้นลูก
อ่ะ นี่มีแต่มาไวๆลูกเด้อ
ดีเอ้ยมาค่ายเอากันลูก มาค่ายไอ้นี่อยู่กัน
มันอยากอะไร แม่กินแม่แม่ป้อนก็บ่เอาได้นะจ๊ะ
มันอยากมันก็ รับแดดมันมาห้องป่า อีแม่ก็นอนอยู่ในห้องป้าเลย
พูดน้ำบ่
แรง คิดว่าแรงเลย แต่กาคือหวังว่าว่ากินได้ก็แล้วแรง
นี่แหละบ่ลูก
แล้วกัน ดูดิ เอาทิชชู่ให้แม่หน่อยนะ อะไรทิชชู่ลูก แม่แม่โทรศัพท์ดีกว่า อืมเอาทิชชู่ให้แม่หน่อย
เอาไปเนี่ยเอามา
ใครได้เด็ดผักเห็นแต่ยอด ไหนหูเออ
แถวนั้นแม่นบ่
แม่กับปุ้นมามี กับปุ้นแม่
ถ้ามันมีแต่ยอดอ่ะ
กินบดตี้หรอ
เอาลูกอะไรเอ้ย
กินแต่ยอดเด็ดไปเธอให้มูเองมูกินบ่
อ่า
ใช้แล้วนั่นไปกินนะหมูเอาของห้าไปได้
โยนอนจำอะไรก็ไม่แตงกันเลยมาตั้งว่านะ
ใช้หันกินทั้งพัก
เอาอะไรไม่แต่แบบได้ป่ากัน
ถ่วงกันนะติ
อืมท่วงกันหน้าหน่อย ปฏิบัติท่วงกันจักคือคือไหนเท่านั้นนะจำมากอะไรยอดไปเสียเบิด
เป็นบ่
อืมเห็นบ่
พริกเลยพริกแม่ พริกแม่ป่าไหม
อืมถือว่าลูก
การรถกินทั้งเหงาไม่ได้ไง เจ็บจะดอกแต่ด่ามันยังไม่ได้
กินกันได้เลย
แต่ไม่รู้หรอก
เนี่ยเนี่ย เอาเอา เอาลูกเอาดีเอาดิ เอา เอาปาก
ใส่พริกน้ำนิดนึงอ่ะแต่มันเด็ด
แล้วก็ ปากปาก เปิดเขาป้าป้ามึงกินเบิดอิ่มเลย ป้าจะย่างถ้วย
ปลาอะไรเบิด
สองคนเนาะ
แม่ คนนอกภาษา
นกจานย่อยเหรอ
กา
อืม เอากินคนเดียวอยู่
แน่แน่อยู่นี่
อันนี้เนี่ยอ่ะ อันนี้นี่ลูกอ่ะ
พวกนั้นนะลูกเลย
อาปลาไม่ลูกอ่ะ อันนี้ลูกอ่ะ พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
หน้าเลยเนาะโอเคจะ
เฮียมันค่อยได้
เต็มปากอยู่ก็ได้
ไม่ได้มาข่าวต้องได้มาบ่เมื่อมา
มา เป็นหมาในเด็กมา
ใส่เนาะ อืมได้มาเมื่อเมื่อเมื่อ
จะดีทำมันจะอยู่เพื่อนคนหนึ่งก็อยู่อย่างไร
กระดิ่งกระดิ่งกระเดียก็เพราะว่าอยู่แหละเบิดเนี่ย เบาอะไร
มาหาแพงนะ
ไม่พูดหรอก
โตเห็นมันตัวกระซิบนะ ตัวก็ห้องหาอีกได้
ห้องหาไป
ไปก็บ่เห็นขึ้นมา เคยมีแหละนะ
กระดิ่งเนี่ยไล่อยู่ เพราะว่าเขามาแล้วเดี๋ยว ช่วงหนึ่งป้ามันกินอิ่มละเขาเนี่ยช่วงหนึ่ง
ไม่ต้องห่วงกันมีตัวกวน
เอ้า
ไม่รู้ว่าอะไรเลย
การมนุษย์
ลงพิษมุง
ทั้งกินหูกะเราก็เรียกแล้วไปห้องหมอท่านแน่
เกือบแมน โอ้พาท่านพาลงกลางทางน้องเด็กนะ
เออมือ เอาคิดว่า
ยมเลย
เนาะบอกกันเบิ่งกินให้กลางให้กลาง ถ่ายกินเอง
เกือบตายตั้งช้า
ลงไงอ่ะไอ้ลงไปจุดบ้าน
เดี๋ยวอัดอยู่ไหน
ลงไหน
มีเสียงเจ็บ โมแรงโมแรงแต่เด้อมันพอไหวอยู่ไม่โมแรงแต่ ก็เลยดังเมืองก้าวมันถึงรอดเล่น
ข้านออกข้านออก
มันลงขวางเลย มันไม่ได้ขึ้นหนาวเลย
ดึง
ตาย
ไม่ได้แม่ไปเลย
แต่ละคน ตักตายยังยังโอ้โหนะนั่งมือ นุ่น
กินเยอะ
นุ่นก็นุ่นตั้งใจเรียนนะ
ว่าเราที่รูปหลังแล้วดิ
คนบาดที่ห่วงกินห่วงกินอะดีรอ
นั่งเบิ่ง อย่างนี้แล้วอ่ะ
แล้วเกือบตายรูปหลังจะคนอันนี้
ทำงานอะไรแล้ว
ไม่หายใจไหม
กลายเป็นอารมณ์ลงเลยอยู่ฟังกันยา
เรายังไหวอยู่อะ
ข้าวก่อนก้นร่มทึ่มลงอยู่ผ้ากับป้าผ้าขาว
เรายังการออกอยู่อะ
บวม
พูดนะอยู่
แล้วลูกกันเลย
แม่เลย
เราหลบตึงอย่างเดียวกันปะ
เบิ่งก็ยังหนีอยู่จุดละคานออกกึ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 กลงแล้ว มันจีออกไปได้จังหวะวันนั้นรูปร่างของเราเนี่ย ก็นี่แล้ว
พอได้แหละว่าไหว
พูดว่าหนาว
ก็มือเดี๋ยวหัวที่ว่าต่อย
เอาผ้าตัวก่อน
ที่ว่าต่อจะหัวคิดไปเลยกับหัว
เฮ้ยมาออกหาเงินคนจับคนจับเด้อ
แต่ดูสิกันเลย ไปอย่างยินเสียงเด้
แอดเลย
โอเค
แอดเลยถือว่ายาแม่
อย่าแล้ว
ไปยุ่งก้นบุรีนะ
ยังเหรอ
นะลูกนะ
เอาไปเปิดเลย
แอดระยานะ
เศร้าเลย เศร้าเลยหัวจับเลย ทำให้ลูกใหม่เลยเยอะ
เห็นว่าเชื่อกัน
เนาะใส่นุ่มหมดนี้ได้ลูกใหม่
ไม่เชื่อเป็นไรแล้ว
หอม
ว่าอะไรกันที่ได้คนทำอ่ะ ขอเปรียบเทียบไอ้แล้วก็เห็นได้ที่วิดีโอนะ มามาเห็นเด่นที่ละ แต่มันตายเออ
จะถึงความจริงหรอ
เหรอไอ้บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพากันจับ เฮ้ย ยังจับกันหมด ยังพากันหมด
พอจับเดี๋ยวแล้ว
ยังพากันม่วนใจม่วนใจเลยนะเราเลยหัวอยู่
มี มีเหรอเฮ้ยเฮ้ยไปวิ่งดิ
บอก
มาเตะเองกันเด้อ
เนาะ คนกินยังมาทันเพิ่งเพลง
ว่าเด้อซีมึงเด้อหาเอาดี
กินได้นะหอใจยาย มาคัดคอกันแล้ว
เดี๋ยวคือว่าตอนแรกไปหงารถอีสองยังหงาอยู่ห้วย มาบอกไงเนาะ
เด็กหน่อยแพงนะเนาะอืมเอาของง่าย
เรือลายยัง
อืมอย่าบอกเปิดว่า
แม่
เรือ นุ่นยังมาทันเครื่องนั่นเนาะ
ว้าว แม่มียิ้ม
อ๋ออย่าบอกเปิดได้สาวอย่าบอกเปิด
นั่งอยู่น่ะได้แต่บาซิโลหมดแล้ว
โลหนึ่งก็จะไม่ได้โลหนึ่ง
กินพอดีแท้
กินพอกินหอดหายหายนะ
เออ
ไปกินเนื้อวันเดือนละ
อืมไปหาไปพี่น้องเลย ทานถึงกระปุก
ไปปลาข้าวกลางปลาพี่น้องเลย
อืม
ปวดทุก
โอ้ยสิตายย่างก้างปลากับพ่อพอแห้งฟูยังบวงกินก็บวงกินเนี่ยเสียน้ำหนักเลย ฮะอยากกินนี่แม่เปียวขอหน้ากันเด้
สบายดี
อครับกล่าวคำว่าสบายดีก็สุขทุกคนเด้
ตัดออกแล้วก็คือคือคือ
อ หมดตัดได้เนาะ